สวัสดีครับ ตัวนี้นะครับเป็นรถโกยหิมะนะครับ ผสมปุ๋ยผสมขี้ไก่นะครับ ผสมเชื้อเห็ดนะครับ แล้วแต่จะผสมเลยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้จะหมุนได้นะครับ นี่หมุนได้ เวลานี่ปุ๊บเราก็จะให้พ่นไปทางไหนก็แล้วแต่เราครับ หรือจะเอากระสอบมาใส่ก็แล้วแต่เราครับ ตัวนี้บีบปุ๊บมันจะวิ่งนะครับ ตัวนี้คือน้ำมันนะครับ บิดมาตรงนี้คือปิดน้ำมัน ตรงนี้คือเปิดน้ำมัน ตัวนี้คือโช้คนะครับ เปิดปิดโช้คนะครับ อันนี้คือเปิดปิดไฟ ตัวอยู่ตรงกลางนะครับ คือสตาร์ทนะครับ เป็นเครื่องยนต์ของ Honda ครับ อ้าวติดเครื่องให้ดูครับ โอเคครับ นี่ครับ ตะกุยเกลี้ยงเลยครับ ขี้ฟงขี้ฝุ่น ครับสวยๆ รถสวยครับ พร้อมใช้ครับคันนี้